โอเค มาอีกแล้วจ้า
ปลามาแล้ว
ว้าว
ปลาสวย
หลังที่สองค่ะพี่น้อง ว้าว ปลานิล ดาจับดีๆแล้วลูก แป๊บนึงเด้อ มันคือหวดออกบ่ได้อะ หวดบ่ สามแต้มค่ะตัวนี้ สาม สี่วะ สี่ตัวเลย
สอง
ปลากาสอง ปลานิลสองค่ะ
โคตรคุ้มเลย
หาอยู่หากินแบบบ้านๆ เฮาค่ะพี่น้อง วิถีชีวิตบ้านๆ เฮา หลังสุดท้ายพอดีค่ะ โอ้ พอได้กินแลงอยู่ค่ะพี่น้อง โชคหมานอยู่ค่ะมื้อนี้